สวัสดีครับพี่ๆน้องที่ติดตามรับชมทางเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาท่านครับ กับผมร้อยตรีสุรเดช ระบางช้างจิตอาสาภาคสนามครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมพิพิธภัณฑ์ทหารผ่านศึกเกาหลีนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมีน้องๆจากโรงเรียนเกษมวิทย์นะครับ เข้ามาชมด้วยครับ พิพิธภัณฑ์ทหารผ่านศึกเกาหลีนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือค่ายนวมินทราชินีนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกับน้องๆเลยครับ ขอสวัสดีน้องๆก่อนนะครับ ชื่อร้อยตรีสุรเดช ณ บางช้างนะครับ ตำแหน่งก็เป็นผู้ช่วยนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือนกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ก็ ขอต้อนรับน้องๆนะครับเข้ามาพื้นที่ของกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์นะครับ โดยด้านหลังของอานี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ ทหารผ่านศึกเกาหลีนะครับซึ่งประวัติโดยย่อก็คือ เกาหลีเนี่ยได้ทำการรบกันระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับเมื่อ ปีคริสตศักราช 1950 นะครับ โดยเกาหลีเหนือเนี่ยได้ทำการลุกลามไปยังพื้นที่เกาหลีใต้ซึ่งเกาหลีใต้ก็ทำการร้องขอไปที่สหประชาชาตินะครับโดยมาขอกำลังรบ นะครับ รัฐบาลไทยในสมัยนั้นก็รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ทำการส่งกองกำลังของทหารไทยเนี่ยไปช่วยจำนวน1กองพันนะครับก็คือกรมทหารผสมที่ 21 หรือก็คือกรมทหารราบที่ 21 ในปัจจุบันนะครับ ก็ <coughs> ยุทธการสำคัญที่ทหารไทยนะครับได้สร้างวีรกรรมและก็ชื่อเสียงก็คือยุทธการที่เนินฟ็อกท็อปนะครับ สงครามเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ได้กระทำการรบกันเนี่ยใช้เวลารบกัน3 ปีก็คือคริสตศักราชที่ 1950 ถึง 1953 นะครับโดยวันที่ทำการ ทำข้อตกลงหยุดยิงก็คือวันที่ 27 กรกฎาคม 1953 นะครับ วีรกรรมที่ทหารไทยได้ไปทำการรบนะช่วยรบนะ ได้เขาเรียกเชิดชูจากสหประชาชาติโดยให้สมญานามของทหารไทยว่า Little Tiger หรือพยัคฆ์น้อยก็เปรียบเสมือน ทหารที่ตัวเล็กแต่เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญนั่นเองนะครับ ด้านหลังของอาก็คือพิพิธภัณฑ์เนี้ยก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ เหรียญกล้าหาญและก็โล่ เกียรติคุณนะครับที่สหประชาชาตินั้น มอบไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพร้อมกันครับเดี๋ยวตามอามาเลยลูกไป
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
เป็น เหรียญกล้าหาญแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเดี๋ยวให้น้องๆเดินชมได้ตามอัธยาศัยเลยครับ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดี
นี่เห็นไหมก็จะมีอาวุธนี่ปืนกลเห็นไหมว่า
สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
ยังเห็นอยู่เนี่ยทหารไทยก็ยังใช้อยู่นะจะมาถึงปัจจุบันอันนี้ก็คืออะไรหม้อข้าวสนามที่ทหารไทยก็ยังใช้อยู่นะมีนะ
ศาสนา เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
ไปลูกตามมาเลยครับ มาเดินมา เชิญตามมาลูก
เดี๋ยวเราจะไปดูอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีครับ
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดี
นายได้ส่งทหาร เข้าไปร่วมสู้รบจำนวน 6 ผลัดนะก็จะมีทหารบกทหารเรือและก็ทหารอากาศนะครับ ด้านหลังก็จะมี รายนามของผู้เสียชีวิตที่ไปร่วมทำการสู้รบด้วย เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ที่เราเห็นก็คืออาร์มนะครับที่ทหารไทยไปร่วมรบกับสหประชาชาติส่วนรายชื่อผู้เสียชีวิตนี่ก็อยู่ทางด้านหลัง น้องๆเห็นนี้ก็คือรายชื่อของผู้เสียชีวิตในสงครามเกาหลีก็จะมีผัดแล้วก็ปีพ.ศ.ที่จะบอกอยู่
หัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคี
ก็จะให้น้องๆนะครับลงไปดูรอบๆอนุสาวรีย์ก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้ดูครับ
สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด
ตอนนี้ปัจจุบันของปืนใหญ่ก็ยังมีขนาด
ทำด้วยใจ
105 มิลลิเมตร
ถือหลักคุณธรรมนำใช
ก็เป็นอาวุธของทหารปืนใหญ่นะ
้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างชุมชนไทย
ของทหารราบก็จะมีพวก อาวุธยิงถนนก็คือคอใหญ่กว่า ปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร แต่ระยะการยิงของคอ 120 มันจะใกล้กว่าเพราะว่าของเราคอ 120 จะเป็นอาวุธแบบวิถีโค้งก็คือยิงแบบนี้ เหมือนภูเขาแต่ปืนใหญ่เขาจะยิงอะไรยิงเฉียง ก็โค้งเหมือนกันแต่เขาจะยิงไกลกว่า
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดี
นะ ซึ่งโค้งคนละอย่างเหมาะกับ
รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่
ขนาดปืน155นะ155ก็ทำไมมันจะมีทำไมลูกขนาดใหญ่กว่า ขนาดใหญ่กว่ามันดูที่ไหนลูก นี่ปืนได้ปืน 105 อันนี้อะไร
ทุกชาติทุกศาสนา
ปืน 155 ซึ่ง
ร่วมศรัทธา กันทุกคน
ขนาดใหญ่กว่าแล้วทำไมลูก
เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวร
ยิงได้ทำไม ยิงได้ไกลกว่า ถึงจะบอกว่าตอนนี้
ผ่องใส ราชการเอกชน
อาวุธเราเนี่ยใช้อาวุธที่ ยิงไกลในการ
ประชาชนร่วมมือร่วมใจ
สู้รบกัน
สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดี
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็ ปกติเราจะเห็นอะไรลูก1 ตันเท่ากับกี่กิโล 1,000 กิโล1/4 ตันเท่าไหร่ลูก250 กิโลถูกไหม ถูกต้องไหม รถคันนี้หนักเท่าไหร่ลูก250 กิโล นั่นคือรถ1/4 ตัน คือรถจี๊ปถ้าสมมติ เวลาเราเห็นสวนสนามไหม มันจะไม่มีอะไรลูกไม่มีหลังคา นะเวลาเขาสวนสนาม ก็จะไม่มีหลังคา เห็นไหมก็จะบอกขนาด เขาทำไมเขาถึงได้บอกขนาด เพราะว่ามันจะเหมาะกับการขน อาวุธขนของถูกต้องไหมรถนั้นอาจจะขนได้ประมาณ4 คน 5 คนอันนี้อาจจะได้10 คน 20 คนประมาณนี้นะรถแต่ละขนาดแต่ละชนิดเขาก็จะบอกขนาด บอกประสิทธิภาพเราไว้
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตน
นี่
ไม่หวังผลประโยชน์อันใด
รถปตท ถ้าปตทนี้เติมน้ำมันได้ไหม
ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
อาสาคนมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
จิตอาสาคนมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ก็ ขอบคุณทุกคนนะที่ให้ความสนใจ
ศาสนา ร่วมศรัทธา
นะ ในการเข้ามาเยี่ยมชม
กันทุกคน
นะ
เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวร
ศึกษาประวัติความเป็นมาของ ทหารไทย
ผ่องใส
ในอดีตนะครับซึ่ง
ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจ
ท่านได้ พลีชีพและก็สร้างวีรกรรมสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
นะก็หวังว่าน้องๆทุกคน นะครับก็จะ เติบโตเป็นคนดีในสังคม แล้วก็สร้างคุณงามประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปนะครับ ส่วนอาวนี้ก็ขอขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ติดตาม ชมทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานสำหรับท่านถ้าท่านมีปัญหาสามารถโทรมาที่
1510
หรือ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ